ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
นี่ครับเป็นเสียงผู้ที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินครับเป็นเสียงในตำนานก่อนยืนตรงเข้าแถวตอน 8 โมงเช้ากับตอน 6 โมงเย็นนะครับธงชาติและเพลงชาติไทยนะครับเป็นไงครับคุณถูกไหมครับที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ทุกๆวันเวลา 8 โมงเช้านะครับเรามีนัดนะครับก็คือ 6 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับก็มีนัดมันคือเวลาที่เสียงแห่งความเป็นชาตินะครับประกาศกึกก้อง พร้อมกับถ้อยคำย้ำเตือนถึงคุณค่าของความเป็นชาติ ย้อนไป 30 กว่าปีที่ผ่านมาครับถ้อยคำข้างต้นเนี่ยเป็นดั่งอนุสาวรีย์ที่ยืนคงอยู่ข้างหูของคนไทยนะครับโดยตลอดและเจ้าของเสียงผู้ดังกล่าวครับเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้ยืนตรงเคารพธงชาติอย่างที่ได้ฟังกันไป มีการมาเปิดเผยคลิปนี้นะครับจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับเขาเมื่อโพสต์คลิปของคุณประพันธ์หิรัญพฤกษ์ คุณประพันธ์นะครับในคลิปเนี่ยมีการระบุข้อความไว้บอกว่าเสียงนี้ที่คุ้นเคย ได้ยินตั้งแต่เด็ก สำหรับประวัติเบื้องต้นของคุณประพันธ์หิรัญพฤกษ์นะครับเป็นคุณลุงคนหนึ่งแหละนะครับวัย 81 ปีเนี่ยปัจจุบันก็เกษียณตัวเองจากราชการและออกมาใช้ชีวิตเรียบง่ายครับ ขณะที่ทำงานรับใช้มูลนิธิ Miracle of Life ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้วยนะครับ ในคลิปเนี่ยมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นครับเป็นจำนวนมากด้วยบ้างก็บอกว่า เสียงนี้เนี่ยได้ยินตั้งแต่เด็กๆเลยเพิ่งจะมาเห็นตัวจริงก็วันนี้แหละนี่หาเสียงนี้มานานแล้วหลายท่านถามเข้ามาว่าคุณลุงคนนี้คือใคร คุณลุงคนนี้คือคุณประพันธ์หิรัญพฤกษ์ครับเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวของกรมประชาสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยอายุ 81 ปีเป็นสุดยอดเสียงเลยขอให้คุณลุงเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เนี่ยได้เห็นตัวจริงเสียงจริงแบบเป๊ะๆสักทีหนึ่งนี่นะครับก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเคยได้ยินเสียงแต่ก็เพิ่งเห็นตัวของเจ้าของเสียงตัวเป็นๆวันนี้ครับโอ้โหนี่ถือว่าวันนี้แหละเปิดวาร์ปนะครับ8 โมงตรงเนี่ยยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจคนนี้แหละครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ